สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกันอีกครั้งกับการสรุปสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานประจำสัปดาห์ในรายการกสรนิวส์ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ ที่สถานการณ์การเลิกจ้างค่ะ ข้อมูลจากกรณีที่ลูกจ้างมาใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องกับพนักงานตรวจแรงงาน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 25 เมษายน 2564 พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่มีการเลิกจ้างทั่วประเทศจำนวน 2,889 แห่ง ส่งผลให้มีลูกจ้างถูกเลิกจ้างจำนวน 7,843 คน ส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการและชลบุรีค่ะ ประเภทกิจการที่มีการเลิกจ้างสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 ค่ะ คือกิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการค้าส่งค้าปลีก และอันดับที่ 3 คือกิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ค่ะ สาเหตุสำคัญที่ทำให้สถานประกอบกิจการมีการเลิกจ้าง มาจากการที่ลูกจ้างละทิ้งหน้าที่ ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน โรคระบาดไวรัสโควิด -19 และการที่ลูกจ้างไม่ผ่านการทดลองงานค่ะ ทั้งนี้ค่ะในส่วนของการเลิกจ้างกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการติดตามสิทธิประโยชน์ให้แก่ลูกจ้าง ที่ได้รับผลกระทบจากการเลิกจ้างมาได้เป็นเงินทั้งสิ้น 604,890,000 บาทค่ะ ถัดไปในส่วนของสถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 ค่ะ จากการเก็บข้อมูลระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 25 เมษายน 2564 พบว่า มีสถานประกอบกิจการที่แจ้งการหยุดกิจการชั่วคราวกับพนักงานตรวจแรงงานทั้งสิ้น 716 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 40,583 วัน ส่งผลกระทบกับลูกจ้างจำนวน 169,964 คนค่ะ โดยแบ่งออกได้เป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการบางส่วน มีจำนวน 525 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 28,734 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 133,267 คน กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีที่นายจ้างมีความจำเป็นต้องหยุดกิจการทั้งหมด มีจำนวน 292 แห่ง จำนวนวันที่หยุดกิจการ 11,849 วัน มีลูกจ้างได้รับผลกระทบจำนวน 62,560 คนค่ะ โดยสาเหตุหลักของการหยุดกิจการชั่วคราวแบ่งเป็น 2 กรณีค่ะ กรณีที่ 1 กรณีจำเป็น ส่วนใหญ่เนื่องมาจากลูกค้ายกเลิกคำสั่งซื้อ การขาดทุนสะสม และการขาดแคลนวัตถุดิบค่ะ กรณีที่ 2 ค่ะ กรณีเหตุสุดวิสัย ส่วนใหญ่เนื่องมาจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ประเภทกิจการที่หยุดกิจการชั่วคราวสูงสุด 3 อันดับแรก อันดับที่ 1 กิจการการผลิต อันดับที่ 2 กิจการให้บริการด้านอสังหาริมทรัพย์ และอันดับที่ 3 คือกิจการค้าส่งค้าปลีก โดยส่วนใหญ่เป็นสถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในจังหวัดชลบุรี ระยอง และสมุทรปราการค่ะ ในส่วนของสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ค่ะ จากการเก็บข้อมูลตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 25 เมษายน 2564 พบว่ามีการยื่นข้อเรียกร้องในสถานประกอบกิจการจำนวน 380 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อเรียกร้องจำนวน 94,629 คน เกิดข้อพิพาทแรงงานจำนวน 61 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อพิพาทแรงงานจำนวน 38,300 คน เกิดข้อขัดแย้งจำนวน 71 แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องกับข้อขัดแย้ง 64,447 คน และมีการจดทะเบียนข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างจำนวน 316 แห่ง ทำให้ลูกจ้างได้รับสิทธิประโยชน์เป็นเงินทั้งสิ้น 17,537,840,000 บาทค่ะ คุณผู้ชมคะวันที่ 1 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เป็นวันแรงงานแห่งชาติ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขอให้คำมั่นว่า เป้าหมายสูงสุดของเรา คือการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตผู้ใช้แรงงาน ให้ได้รับการปฏิบัติที่เป็นธรรม และมีหลักประกันทางสังคมที่มั่นคง รวมถึงมีความปลอดภัยในการทำงานค่ะ และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่าน ให้ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปด้วยกัน สุดท้ายนี้เนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอส่งคำอวยพร และกำลังใจไปยังพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยของเราต่อไปค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์สำคัญด้านแรงงานได้เป็นประจำทุกสัปดาห์ ทางช่อง YouTube ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวสารและสาระดีๆ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกันเป็นประจำด้วยค่ะกสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชมสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน